CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักเข้าสู่ CinemaCafe โดยป้าหมูกับแม่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูค่ะ
จ้า
ส่งท้ายปี
ส่งท้ายปีแล้วต้องมีเออต้องเราต้องมีหนังดีๆมาให้เชยชมกันนะ
ของจริง อ่ะของดิฉันนี่
ดีป่ะ
ดิฉันว่าดี แล้วก็รีวิวได้แบบ
เออ
โอ้โห ถล่มทลาย
เออ ของดิฉันก็ชอบดีชอบด้วย ทั้งชอบทั้งดีทั้งปลื้มปิ่มดูแล้วมีความสุข
อ๋อ
อืม
เป็นเป็นการปิดท้ายปีด้วยหนังที่อยู่ใน Netflix
ใช่
คุณผู้ฟังก็กดดูได้เลย <laughs> ไม่ต้องไปลงหนังให้เหนื่อย
<laughs> เออ ใช่
นะ เราก็ยังคงวนวนเวียนอยู่ที่หน้าจอ
อ้าว เปิดทีวีที่บ้านไปอบข้าวโพดคั่วมามาตั้งล้อมวงกินกันมันก็ได้บรรยากาศอยู่เหมือนกันเด้อ
อ่า แต่ถ้าคุณผู้ฟังหยุดยาวมากๆ ไม่ได้ไปไหนแนะนำ Big Bang Theory นะคะ
เออฉันตกเป็นทาสฉันใกล้จะจบแล้ว
ต้องแซะออกมาจาก ฮะจะจบแล้วเหรอ
เนาะ
โอ้โห
อ้าวเธอฉันสตาร์ทก่อนเธอเวลาฉันเยอะกว่าเธอ
เออ ใช่ใช่นี่แอบไปเปิดซีซั่นสุดท้าย
อืม
spoil ดูเลยนะเนี่ย โอ้โห เพราะว่าอยากรู้ว่าแบบ
ได้ Nobel Prize ด้วย
จบยังไงนะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าสนุกจริงๆ
<laughs> เออ
แล้วก็ดูแล้วก็มีความหัวเราะ
โอ้ยสนุกสนุกมีความสุขมีความสุขจริงๆแล้วก็ผูกพันกับตัวละครนะ
คิกคักคิกคัก มา คือความ ใช่ความสนุกเนี่ยมันอาจจะแบบบางบาง episode จะแบบพุ่งเลย
พุ่งหัวเราะกากเลยอ่ะ
หมายถึงว่าสนุกมากแต่บางอันก็หัวเราะหึ่ๆแต่ก็ยังมีความแบบ
มันก็ยังได้หัวเราะ
อ่า
อืมอืมอืม
ไม่มีตอนไหนที่ไม่ได้หัวเราะ อันนี้ฝากไปโปรโมทต่อเนื่องนะคะ เพราะว่า
เออ เชื่อไหมว่าอยากจะรีวิวไอ้ Big Bang Theory เคยเคยรีวิวแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นดูไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งจริงๆตอนนี้ดูจบแล้วอยากจะรีวิวย้อนกลับอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำไป
อ่า อ่า โอ้โห
เออแต่พอเหอะ <laughs> พอพอ
อ่ะ
อ่ามา
วันนี้นะเป็นภาพยนตร์ที่ก็กดไปกดมานะ แล้วก็ประกอบกับเปิดรีวิวดูนะ เห็นว่าเคยเข้ามาเคยเข้ามาฉายในโรงบ้านเราแต่ว่าไม่ค่อยได้รับ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
นี่แหละเรื่อง Are You There God? It's Margaret น่ะ
เคยเคยเข้าที่เฮาส์แต่ไม่ได้ดูนึกว่าหนังเด็ก
อ่า อ่า แต่ว่าปาไม่ได้จริงๆมันก็เป็นหนังเด็กเป็น coming of age
เออ เออเออเออ
อ่าแต่เป็น coming of age ที่แบบดูแล้วแบบน่ารัก แล้วก็มีแบบคิดว่าเหมาะกับบ้านที่มี
เออ มีเด็ก
ลูกวัยรุ่น
อ่านั่นเหมาะกับคุณไม่เหมาะกับฉันละของฉันมีแต่เด็กหนวด
ไม่แล้วก็เป็น ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกสาวนะพอมาดู
เออ
ถึงแม้ตัวเองจะมีลูกชายแต่หนังเรื่องนี้เป็นลูกสาวแต่ดูแล้วมันคืออารมณ์แบบ
อ่า
ดีแบบเข้าใจเข้าใจได้
อื มเข้าใจวัยรุ่น
เข้าใจวัยรุ่นแล้วก็เข้าใจทำให้เราเข้าใจโลกมองโลกมองอะไรแบบ
อืม
แบบที่มันเป็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของวัยรุ่น
อืม อืม
ชื่ออาจจะยาวนิดนึงเนาะแล้วก็ผู้กำกับเรื่องนี้ชื่อว่าคุณ Kelly Fremon Craig นะแล้วก็เขามีชื่อภาษาไทยนะภาพยนตร์เรื่องนี้นะชื่อว่าวันนั้นของมาร์กาเร็ต
อืม อืม อ๋อ
นะถ้าเราพูดว่าวันนั้นของมาร์กาเร็ตป้าจะนึกถึงอะไร
วันมีประจำเดือนครั้งแรก
อ่าใช่ซึ่งก็
อืม
ในเรื่องมันจะเป็นประมาณนี้ด้วยหมายถึงว่าวันที่ผู้หญิงเด็กเด็กน้อยอะเนาะ
อืม อืม อืมอืม
เด็กหญิงจะแบบเป็นผู้ใหญ่
อืมอืม
ก้าวไปเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
อืม มันน่าตกใจจริงๆอ่ะ
สำหรับเด็กผู้หญิงเนาะแต่มันก็ทำให้เรามานึกเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะแต่เราลืมไปแล้ว
จริง เราก็ตกเราก็ เราไม่ได้ตกใจแต่รู้สึกแบบมันมันไม่ได้กลัวอุ้ยเลือดเราแต่คือรู้อยู่แล้วว่ามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหยิ่มแย่ตามภาษา
อืม ฮะ อ๋อ
เออใช่ไหมล่ะไม่สบายตัวไง
แต่ว่าเรื่องนี้จริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้เขามาจากบทประพันธ์เนาะหมายถึงว่ามาจากหนังสือ
อืม
ที่ชื่อเดียวกันนี้เลยนะเขียนโดยนักเขียนที่ชื่อว่าคุณจูดี้บลูมจริงๆจูดี้บลูมเนี่ยเป็นนักเขียนที่ที่มีชื่อนะแต่ว่าดิฉันจำคือเห็นชื่อนี้มานานมากแล้วแต่จำไม่ได้ว่าว่าเธอเขียนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อแต่งหนังสืออะไรไว้บ้างนะแต่ว่าเป็นเป็นนักเขียนมีชื่อของของอเมริกันนี่แหละ
อืม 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 อืม
นะคะแล้วก็เรื่องนี้จริงๆเขียนตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
โอ้
สี่สิบกว่าปี
เรื่องนี้แต่งตัวย้อนยุคด้วยใช่ไหมอ๋อเป็นยุคเจ็ดศูนย์เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ายุคนู้นใช่เป็นยุคเป็นยุคนู้นเลยคิดดูว่าหัวข้อก็ยังคงเขาเรียกอะไรประเด็นที่เอามาพูดก็ยังเป็นประเด็นที่แน่นอนเป็นประเด็นสากลเป็นประเด็นที่ไม่เคย
อืม เช่นการใช้ผ้าอนามัยป่ะ
ที่ไม่เคยเชยแต่ว่าในหนังเขาไม่ได้เน้นเรื่องของการใช้ผ้าอนามัยแต่ว่าหมายถึงการ
อ่า
เปลี่ยนผ่านอะ
อ๋อ
ของของ
อืม
เด็กสาวแต่ว่าโอเคล่ะ
เออเออ
setting มันอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีไม่ได้มีการใช้อินเทอร์เน็ตอะไรเพราะว่ามันเป็นยุคนู้นแต่หมายถึงว่าอารมณ์หรือว่า
อืม อืม อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ
อืม
ครอบครัว
อืม
มันมันน่ารักแล้วมันก็ทำให้แบบดูแล้วมันแบบเออมีรอยยิ้มอ่ะเออแล้วก็ดูมีความเอ็นดูเด็กเด็กสาว
อ๋อ เออ อืมอืม
ที่แบบว่า
คิดแล้วนึกถึงตัวเองบ้างไหม
ก็มีบ้างนะแต่ว่ามันมันดูแล้วมันแบบมันดูแล้วมันมีมันอิ่มเอมอ่ะ
เออ อ๋อเหรอเออหนังฟีลกู๊ด
บอกไม่ถูกเนาะ อ่า หนัง feel good ใช่นะจริงๆก็เรื่องราวเนี่ยง่ายๆมากเลยก็คือน้องมาร์กาเร็ตเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นลูกสาวคนเดียวของที่บ้าน
อืม
เนี่ยชื่อมาร์กาเร็ตไซมอนเนี่ยนักแสดงที่มารับ บทนี้ก็คือชื่อว่าแอบบี้ไรเดอร์ฟอสซัน
อืม
นะเป็นสาวน้อยวัยสิบเอ็ดปีที่ต้องย้ายออกจากบ้าน
อืม อืม
บ้านเธอบ้านเดิมอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม
อยู่กับคุณย่า
อืม
คุณย่าคุณพ่อคุณแม่
อืม
อยู่ๆวันดีคืนดีที่พ่อกับแม่ต้องมาบอกว่าอ้าวต้องย้ายนะไปอยู่นิวเจอร์ซีย์แบบ
อืม อืม
เป็นบ้านที่เขาเรียกอะไรมีพื้นที่มากกว่าแล้วก็ออกไปอยู่แบบที่มันไม่ได้อยู่ในเมือง
อืม ชนบทมะ
ไม่เชิงแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เมืองมากอ่า
ชานเมือง อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าคุณแม่เนี่ยก็ต้องไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวเพื่อที่จะได้มีเวลาให้ลูก
อืม อืม
นะแล้วส่วนคุณพ่อไม่แน่ใจว่าในเรื่องทำทำงานอะไรแต่หมายถึงว่าก็ดูแลครอบครัว
อืม
แล้วก็ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยในหนังเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเด็นก็คือเรื่องของการที่ที่มาร์กาเร็ตจะเป็นสาว
อืม อืม
วันนั้นของมาร์กาเร็ตกับอีกเรื่องนึงที่มันเป็นประเด็นขัดแย้งกันในหนังเนี่ย
อืม อืม
ก็คือประเด็นของศาสนา
อ๋อ
อ่า
เออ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 
เพราะว่าพ่อเป็นยิว
อ่า
แม่เป็นคริสเตียน
เออ
แม่เป็นแบบเป็นเป็นคริสต์
อ่า
แล้วในเรื่องก็คือบอกเลยว่าแม่เนี่ยแม่ของมาร์กาเร็ตก็คือต้อง
อ่า
ถูกตัดขาดจากที่บ้านเพราะว่ามาแต่งงานกับ
กับคนยิว
กับคนยิว
อ๋อ
แล้วก็มีอีกคนนึงที่มีบทบาทคือคุณย่า ที่มาร์กาเร็ตเหมือนถึงว่าคุยกันอยู่ประจำ
อ่า เออเออ
อ่าคุณย่าซึ่งก็เป็นเป็นยิวไง
เออเออ อ่าเออ
ถูกไหมแล้วก็เป็นคนที่มาร์กาเร็ตแบบมีอะไรก็จะแบบคอยโทรหา
อืมอืม
สมัยที่ยังใช้โทรศัพท์แบบเป็นสายอะเนาะ
อืม เออ
ในขณะที่มาร์กาเร็ตเนี่ยไม่เคยเจอ ตากับยายเพราะว่าถูก
เออ ถูกตัดขาดอ๋อเออ
ตัดหางนะ มันก็เลยเป็นแล้วแล้วในเรื่องนี้มันมีประเด็นที่น่ารักอีกเรื่องนึงก็คือว่า เอ่อมาร์กาเร็ตไม่มีศาสนา ยังเพราะแม่แม่บอกไว้ว่า
อ๋อ ให้เลือกโตขึ้นให้เลือกเองเออเท่เนาะ
ใช่ อ่าแล้ววิธีเลือกคือการเข้าไป
ไปไป
ทำความรู้จักอย่างเช่นไปโบสถ์
ของแต่ละโบสถ์อ่าเออ
เอออันเนี้ยมันคือ
เออเออมันเท่นะ
มันเป็นมันเป็นประเด็นที่ถ้าเป็นปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มันก็คือโอ้โห
โอเคอยู่นะเอ้ยไม่หนึ่ง
ทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่
หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มันก็ยุคฮิปปี้อะนะเออก็ยุค
อืม ใช่ไหม
counter culture อันนี้ไม่แปลกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยการตัดสินใจการเลือกศาสนาในยุคนั้นนะนะ
อ่า ใช่ ในยุคนั้นไง
ใช่สงครามเวียดนามมีแล้วนะ
แต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็จะต้อง search Google ไง
อ่าใช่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 
อย่างนึกออกไหมเป็นอารมณ์ว่าพระสุ search Google ดูว่า
เออว่าจะเลือกศาสนาไหนดี
อ่าแต่อันนี้คือใช้วิธีการเข้าไปโดยที่เข้าไปกับ
ดีจัง
ตามเพื่อนเพื่อนอาจจะมีแบบมีพอดีมีเพื่อนในแก๊งก็จะมีเพื่อนผิวผิวสี
เออ
ก็จะเป็น คริสอีกแบบหนึ่ง
อี ที่แบบร้องกันสนั่นโบสถ์ใช่ไหม
อ่ะ อ่าแล้วก็มีอีกก็ตามคุณย่าไปเพราะคุณย่าเป็นจิวเป็นจิวถูกไหมแล้วก็มีตาม
อืม เออ
ตามแม่เลยสักอย่างเนี่ยก็คือว่าได้ได้ไป
มันมีไปพุทธบ้างไหมไม่มีอืมอืมอืม
ไม่มี เออเพราะไม่มีเพื่อนคนพุทธ
เออนะเสียดายนะ
<laughs> นะแล้วก็ไปบวกกับโจทย์ของที่ว่าคุณครูเนี่ยให้เขียน
รายงาน
อ่าให้เขียนรายงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดการค้นหาตัวเอง
อืม
ในขณะเดียวกันก็พร้อมกับที่ต้องไปเจอเพื่อนที่แบบ
อ๋อ
มีความ ร้าย
แก่แดดหน่อยป่ะอ่า
อ่า ต้องมีคนแก่แดด
เออเออใช่
อ่าแล้วก็ทำให้เธอตั้งคำถามว่าสิ่งที่เพื่อนคนนี้ทำมันถูกหรือมันผิด แล้วเธอจะเลือกอะไร
อืม
มันคือมันดูแล้วมันแบบโอ๊ย
อืม อืม
น่ารักอ่ะ
อืม
มันเป็นการตัดสินใจของเด็กที่
อืม
ที่ไม่มากไปไม่น้อยไป
อืม
นะ แล้วก็ตลกมากวันที่เธอสมมติว่ามีประจำเดือนเพื่อนเพื่อนคนอื่นมีประจำเดือนวันแรกก็จะถามว่ารู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือยัง
อืม
<laughs> คือมันตลกอ่ะ
<laughs> เออ
คือประโยคพวกนี้มันทำให้เราดูแล้วแบบ
เออ
มันคือคำถามที่วัยรุ่นเขาตั้งคำถามมันทำให้เราย้อนคิดกลับไปว่าเออ
อืม อืมอืม
เหมือนเราเข้าใจลูกวัยรุ่นมากขึ้น ต่อให้เรามีลูกชายเนาะเรารู้สึกว่าเออ
เออ เออ ใช่เด็กมันก็มันงงเนาะ
เออ เออมันอยู่ในวัยที่จะต้อง
วัยช่วงวัยรุ่นน่ะ
จะต้องแบบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วจะหาคำตอบ
กับชีวิต อืม
ยังไง
ร่างกายก็เปลี่ยนแปลง
ใช่
เยอะแยะ
คือชอบตรงที่เขาเอาเรื่องเนี่ยวัยรุ่นแล้วก็มีเรื่องของศาสนาเข้ามาโดยที่อาจดูแล้วมันไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกขัดแย้ง
อ่าไม่กดดันมาก
โดย อ่า แล้วก็มีแม่ที่คอย สนับสนุน แล้วก็ใน
อ๋อ
ใน ในทางเดียวกันนั้นขณะที่ลูกเนี่ยกำลังแบบ coming of age ใช่ไหมกำลังหาตัวตนเนี่ย
อืม
ตัวแม่เองอ่ะก็มีปมไง ที่จะต้อง
อืม
ต้องเขาเรียกว่าอะไร ทะเลาะกับพ่อแม่ของตัวเองอ่ะ จะคลี่คลายปมนี้ยังไงด้วย
อ๋อเออ
ถูกปะอ่า อันนี้ก็มันเหมือนปมซ้อนปมเนาะ
เออ
ในขณะที่ทั้งเด็กต้องหาตัวตนเนี่ย ตัวคุณแม่เขาของเขาเองเนี่ยก็ต้อง
อืม
ก็ต้องจัดการกับปัญหาเนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะจริงๆแล้วไปดูเธอมันสนุก
อืม
แล้วมันก็น่ารัก
เออมันคงนะ
เด็ก อ่ะ
<laughs> เปล่าแต่ก็ก็คิดเหมือนกันทำไมตอนนั้นไม่ดูในโรงก็ไม่รู้
ไม่ได้ดู เพราะคิดว่าเป็นหนังเด็ก
อาจจะมีเรื่องอื่นที่แบบว่าระทึกใจ
แต่ใช่ไหม กว่า
เออ
อ่ะ อันนี้ก็เขามาเข้าใน
ประมาณนั้น
Netflix แล้วกดดูได้เลย
เออเออเออเดี๋ยวลองดู
นะอยากให้ให้ป้าได้ลองดูว่าแบบวันวันสบายสบายมีความสุข
เออเออ
เออแบบดูแล้วแบบอ่ะ
อ่ะ
อิ่มเอมหัวใจ
ได้
นะ
ได้
อ่ะ
ดูไปยิ้มไปเนาะเออ
ฝากไว้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวพักสักครู่มาดูหนังสุดท้ายปีนี้ของ
ของคุณ feel good ใช่ไหมของฉัน
ป้าอ่า
very good จ้ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้าหนังสุดท้ายปิดท้าย
ของ สุดท้ายปิดท้ายหนังเรื่องเนี้ยเขา ออกแบบสำหรับว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย
อืม
Analog Squad กำกับโดยคุณนิธิวัฒน์ ธราธรคนนี้ก็คือกำกับอะไร
อืม
Season Change หนังแบบ
อ๋อยัง
feel good อยู่อะเออหนัง
อ่า
feel good นะนี่อ่า Season Change
Season Change ยังไม่ได้ดูเลย
อ่าเหรอโอ้ยหนังน่ารักจะตายอืม
เออ
อ่า Analog Squad หรือชื่อไทยคือทีมรักนักหลอก มีทั้งหมด แปด ตอนจบ กำลังสบาย ทีมรักนักหลอก
อืม
เหมือนมนรักนักพากย์ไหมชื่อชื่อมันจะมุดมุดเดียวกันเออ
อืมอืมอืม มันต้องประมาณนี้เออ
ชื่อมุดมุด เชื่อไหมตอนแรกก็แบบ ดูจากโปสเตอร์รู้สึก อืม มันจะดีเหรอ คิดอย่างนั้นจริงๆนะ เฮ้ย พอดูตอนแรกเท่านั้นนะ อู้
แต่มีคนชมเยอะแยะเลยนะรีวิวดีอืม
มาก คือเราดูเชื่อไหมเราเลือกตัดสินใจดูเพราะคุณนพชัยชัยนามอ่ะ
อืม
เออ คุณปีเตอร์ เออ เราว่าคนเนี้ยเป็นดาราเป็นนักแสดงที่ที่เก่งมากอะ
ดาราใช่ไหม อืม
คือเขาเล่นอะไรก็แบบก็ดีไปหมดอินไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรื่องเนี้ยเนี่ยประเด็นหลักของเรื่องเลยคือเรื่องของความรัก ความลับและการโกหก
อืม
เน่และยังโกหกแบบโกหกดีโกหกไม่ดีอะ
อืม
เออ อย่างนี้ด้วยเนาะ เปิดฉากมาก็ อี พี แรกเลยก็ เอ่อ คุณนพชัยเขาเล่นเป็นปอนนะคุณปอน
อืม
ปอนเนี่ยเป็นพ่อ เป็นพ่อคนแล้วล่ะ แล้วก็มี มีเหตุอะว่า คือคุณปู่ พ่อเขาชื่อปู่เขียว ปู่เขียวนี่คือ กำลังวาระสุดท้ายอ่ะ และคุณย่าสดใสก็คือแม่ของปอนเนี่ย โทรมาแบบว่าต้องมาดูใจพ่อแล้วนะ เขาหมอจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนะ ก็นี่คือครั้งสุดท้ายที่ปอนมา เพราะว่าปอนหายไปจากชีวิตในครอบครัวหายไปเลย หายไป อีนี้จะทำยังไงดี เพราะว่า แม่พ่อแม่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัวนะ มีภรรยาชื่อแมม มีลูกสาวคนโตชื่อแม็ก มีลูกชายคนสุดท้องชื่อม่อน นะ อ้าว ทำยังไงล่ะ ถ้าเราจะไปคนเดียวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อแม่จะผิดหวัง เดี๋ยวแม่จะรู้สึกว่าดาวแบบโหลูกไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงมันก็เป็นเช่นนั้นนั่นแหละ อ่า ก็เลย จ้างทีมรักนักหลอกนี่แหละ สตาร์ทจากคุณ เอ่อ ชื่อ ลิลลี่ก่อน ลิลลี่เนี่ยแสดงโดยคุณน้ำฝนกุลณัฐเล่นดีดี
น้ำฝนอุ้ย
สวยน่ารัก
ดาราสมัย
สมัยเก่าแต่เล่นดีมาก
อืม
เล่นดี
ตอนนี้น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกัน
คือเอางี้ ทุกคนเล่นดีหมดเลยนะ
อืม
คือจะบอกว่าโอ้น้ำฝนดีทุกคน อ่า น้ำฝนเนี่ยก็เล่นเป็น เป็นลิลลี่ และลิลลี่เนี่ยจริงๆมันคือแฟนเก่าของปอนเนี่ยแหละ
อืม
อ่า เป็น เป็นแฟนเก่ากัน แต่ว่าไอ้ปอนมันไปเลือกอีกคนก็คือแหม่ม ก็คือภรรยาตัวจริงนั่นแหละ
อืม อืม
เออ แต่ว่าแหม่มก็หนีหายตายจากภรรยาตัวจริงหนีหายตายไปละ
อืม
หนีหายไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้นะ ก็จะจ้างลิลลี่เนี่ยมาเป็นเล่นเป็นไปเป็นภรรยา
อืม
อ่ะ และไอ้ลูกอีกสองคนล่ะ ทีนี้ก็ควานหากัน หาไปหามาก็ได้บุ้ง นะ บุ้งนี่เล่นโดยคุณวิภาวี พัฒ พัฒนศิริ รู้จักมั้ย
อืม อืม
เหมือน เหมือนน้องเขา เป็นดาราแบบวัยรุ่นแบบพุ่งแรงอยู่เหมือนกันนั่นแหละอ่า
อืม
บุ้งบุ้งก็มาเล่นเป็นแม็กเป็นลูกสาวคนโต
อืม
จริงเจ้าบุ้งเนี่ย เจ้าบุ้งเนี่ยเป็นแบบอยู่เป็นร้านขายวิดีโอเทปยุคเก่า ต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้เขา mark เวลาเอาไว้เลยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วาย ทู เค อ่ะ
อืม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 
เออเพราะนั้นไออุปกรณ์ต่างๆมันย้อนยุคหมดเลย
เห็นมีแพ็คลิงก์อะไรด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า
แล้วเจเจ เจเจกฤษภูมิอ่ะน้องเจเจอ่ะน่าจะเล่นเป็นเก๊กไอ้เก๊กเนี่ยเป็น
อืมอืม
call center call center ของแพ็คลิงก์นะ
อืม
อ่าที่คอยรับพลอยเคยใช้ไหมแพ็คลิงก์
ใช้สิ
เอ
ใช้ Easy Call ตอนนั้น
อ เออเออเชื่อไหมว่าไม่ได้ใช้ จริงๆฉันข้ามห้วยไปเลยฉันไม่ได้ใช้เออรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้ อืมเพราะนั้นไอ้ทีมทีมหลอกเนี่ยมีสี่คนแล้วนะ
อืม
ก็ประกอบไปด้วยปอนปอนเป็นพ่อลิลลี่เป็นแม่ปอมบุ้งเป็นลูกสาวคนโตปอมและไอ้เก๊กเป็นลูกชาย
อืม
ปลอมปลอมคนท้อง แต่ละคนเนี่ยมันก็จะเอ่อต้องไปหลอกไปหลอกใครไปหลอกปู่เขียวกับย่าสดใส
อืม
ว่าเนี่ยเออปอนมีครอบครัวที่น่ารักนะประสบความสำเร็จนะ
อืม
ไอ้บุ้งเออซึ่งลูกสาวคนโตก็เป็นแอร์โฮสเตส
อืม
อ่าไอ้คนสุดท้องเนี่ยเป็นหมอนะเป็นหมอเลยนะโอ้โห
อืม
ย่าเห็นครอบครัวของลูกชายก็ มีความสุข
อืม
มีความสุขโอ้ดีใจแล้วก็กำลังจะจะทำพิธีถอดสายนี่แล้วล่ะสอดเครื่องช่วยหายใจคือปู่กำลังจะไปแล้วล่ะ
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ spoil นะเพราะมันตอนแรกๆเพราะมันยังมียาวอีกปรากฏว่า ปู่ ฟื้นขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
อ่ะคือเรื่องนี้พูดถึงมันก็มีความแบบไม่สมจริง
เหนือจริง
ไม่สมจริงบ้างเหมือนกันอ่านะอ่ะปู่ฟื้นขึ้นมาเฉยเอาละสิทีนี้ไอ้ทีมแก๊งเนี้ยก็กล่าวว่าหลอกป๊อปแป๊บพอจัดงานศพเสร็จแล้วก็กลับแค่นั้นจบข่าว
อืม อืม อืม
เลิกละแยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่ใช่สิ
อืม อืม
ทีนี้มันก็เลยต้องหลอกต่อไปเรื่อยๆหลอกต่อไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ทีแต่ละคนเนี่ย มันมีความลับ ที่มันจะต้องคลี่คลายในแต่ละ อี พี มันมีแปด อี พี ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องปิดบังความลับเรื่องอะไรมันจะต้องโกหกเรื่องอะไรคือไอ้ไอ้สี่คนเนี่ยมันก็ไม่ได้ธรรมดาหรอก
อืม อืม
อย่างปอนเนี่ย เราดูเราก็จะสงสัยว่า มันหายไปไหนทำไมมันไม่กลับบ้าน
อืม
ทำไมมันจะต้องมาสร้างเรื่องหลอกพ่อแม่
อืม
อ่าพอมาลิลลี่ลิลลี่มีความลับอะไรที่กุ้มอกกุ้มใจนักหนา
อืม
เออนะ บุ้ง บุ้งเนี่ยดูครอบครัวที่แบบ อบอุ่นดูเข้าท่านะเป็นร้านวิดีโอไอ้นี่มันจะบ้าหนังและบุ้งเนี่ยเป็นทอมด้วย
อืม อืม อืม
คุณก็ไปดูกันแล้วกันว่าบุ้งเนี่ยมันมีความลับอะไร
อืม
อ่าความลับเกี่ยวกับคนรักหรือครอบครัว
อืม
อ่านี่ไปดูเอง
อืม
สุดท้ายเก๊ก
อืม
เก๊กเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเจ๋งมากเลยก็คือแม่เนี่ยเป็นนางแบบโป๊คุณโยโกะเล่นโยโกะโยโกะเขาเคยเป็นเป็นนางแบบนูดเป็นนางแบบแบบเซ็กซี่มาก่อนอะ
อืม อืม
โยโกะน่ะเล่นเป็นแม่
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปเซ็กซี่ซึ่งไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเก๊กเออเจ้าเก๊กเนี่ยแบบ มันไม่ชอบ
รับไม่ได้อ่า
เด็กผู้ชายวัยรุ่นใช่ไหม
อืมอืม
แล้วใครๆก็พอเห็นรูปรูปแล้วไม่กล้าบอกเพื่อนบอกใครเลยว่า
แม่นี่คือแม่
คุณนี่คือแม่เออนี่คือแม่นี่ไม่กล้าพูดเลย ในเรื่องชื่ออะไรจำไม่ได้ละเออไม่กล้าพูดเลยแต่ก็แล้วก็ไปจ้างผู้หญิงคนอื่นมาเป็นแม่
อ๋อ
วันแม่วันอะไรอย่างนั้นน่ะนะ
อืม
เออ แล้วแต่สุดท้ายเรื่องมันจะคลี่คลายแล้วมันจะมีตัวละครลึกลับก็คือป๋า อีป๋าเนี่ยก็จะไปซี้กับไอ้เก๊กเป็น call center นั่งใกล้กันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ดูซิว่า
อืม
ความลับ ของสามคนนี้มันคืออะไร
อืม
แต่ล้วนแล้วแต่มันนำพาไปสู่เรื่องราวที่แบบพอคลี่คลายมาแล้วดีแต่ว่ากว่าที่มันจะคลี่คลายเนี่ยมันมีการตัดสินใจมันมัน มันกดดัน
อืม
และแต่ละคนในเรื่องราวอ่ะมันกดดันทั้งนั้นเลย
อืม
มันกดดันทั้งนั้นเลยในเรื่องอ่ะคนที่จะทำให้ชีวิตนี่มันแบบ สวยสดใสก็คือคุณย่าสดใสแสดงโดยคุณวิยดาโกมารกุล
โกมลกุล
สนุกมาก
อืม
แบบคุณวิยดาคุณย่าเนี่ยสนุกมากชอบคาราโอเกะแล้วก็ชอบกินเหล้า
คุณย่าไง อืม ชื่อสดใส
ชื่อสดใสและก็ไปกรึบกับน้ำกับลูกสะใภ้ด้วยไอ้ลูกสะใภ้ก็ชอบกินเหล้ากินกันอร่อยเหาะไปล้อไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยแบบดูดู
อืม
happy คือวันดีคืนดีหลังจากทีมหลอกอะกลับไปแล้วอะย่าก็รู้สึกอยากจะเซอร์ไพรส์หลานเซอร์ไพรส์จริงเลย
อืม
ฉันอยากจะไปดูซิว่าหลานม่อนของฉันที่เป็นหมออยู่โรงพยาบาลเนี้ย
อืม อืม
คุณย่าไปนั่งรอเลยจ้ะ
อืม
แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูเองก็แล้วกันแต่ว่าอืมแต่ว่ามันมีการแบบ
อืมเดี๋ยวสปอยอืม
ขมวดปมแล้วก็คลี่ตลอดเลยแต่ย่าเนี่ยเจ๋งและอีกคนก็คือปู่เขียว
อืม อืม
แสดงคนเลยสุรศรีอิทธิกุลรู้จักปะ
ที่เป็นนักร้อง
นักร้องใช่ นักร้อง
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
เพิ่งเคยเอออ่อง
อ่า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 
เออ เพิ่งเคยเห็นคุณสุรศรีแสดงเป็นครั้งแรกแล้วเล่นดีมากคือดูเป็นธรรมชาติเออเป็น
พาเลส อืม นี่มาถึงเป็นปู่แล้วเหรอคุณสุรศรี
เออสมควรแล้วสมควรแล้วดูเอาเถอะ เราก็เคยดูพี่เคยดูตอนเขาเล่นดนตรีอ่ะเออตอนนั้นอะไรนะบัตเตอร์ฟลายป่ะ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
วงบัตเตอร์ฟลายอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นดีร้องดีพอมาแสดงโอ้
อ่าอ่า อืม
มาเก่งตอนเนี่ยตอนอายุมากแล้วเนี่ยเก่งมากเก่งจริงดูดูเป็นปู่ดูที่แบบ
อ่า อืม
เหมือนพยายามที่แบบว่าเราจะโกหกไปทำไม
อืมอื
เราจะโกหกไปทำไม
ม อืม
แต่สุดท้ายก็จะมีจุดจุดพลิกทุกอย่างมันพลิกหมด ทีนี้นอกจากในเรื่องของความลับเรื่องการโกหกเริ่มจะคลี่คลายกันยังไง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันโยงใยกันด้วยความรัก
อืม
มันไม่พอใจยังไงไอ้แกมันแต่มันรักแม่
อืม
แต่มันรักแม่ หรือไอ้บุ้งมันก็รักครอบครัวลิลลี่รักใครไม่รู้อ่ะไปดูเอาเองเนาะ
อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่อง วาย ทู เค อ่ะ
อืม
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคุณอยู่ชั้นไหน
จำไม่ได้แล้วแต่รู้แต่ว่า
เหรอ
หนึ่งเก้าเก้าเก้านี่มันตรงกับ
เป็น วาย ทู เค เนาะ
อืม
เอ่อที่เอ่อคนเนี่ยจะกลัวว่าโลกแตกหรือว่าระบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะพังพินาศ
จะกลัวว่าเราจะแตกใช่ ใช่ใช่
จะรวนไปหมดมีการสะสมเอ่ออะไรล่ะ
ปีสี่สอง
เทียนไข อาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกันทั้งโลกอะแหละ
จริงๆประเด็นเนี้ยมีโอ้ยคนเอาไปทำเป็นหนังเยอะแยะเกาหลีก็มีถ้าจำไม่ผิด
ใช่อันอันอะ
อืมมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่สำคัญ
สำคัญด้วยแล้วมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากอนาล็อกที่เขาใช้คำว่า
อ่า
Analog Squad น่ะ
อืม
เพราะในเรื่องมันมันสื่อสารผ่านระบบอนาล็อกเกือบแทบทั้งหมด
อืมผ่านสาย
เออมัน ไอไอมือถือเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยเพราะนั้นไอไอเรื่องราวของการใช้
อืม
Packlink การใช้โทรศัพท์บ้านอะไรอย่างเงี้ยการใช้โทรศัพท์สาธารณะ
อืม
มันก็เอามายิงมุกกันสนุกสนุกเยอะ
อืมน่าจะเหมาะกับคนวัยเรานะที่เกิดและทัน
ดู โอ้โห ถูก
การใช้แพ็คลิงก์
ใช่ใช่ใช่จะถึงแม้ว่าไม่ทัน Packlink ยัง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 
ป้าทันแต่ป้าไม่มี
ไม่มีใช่ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่จะบอกว่าไม่ทันต้องบอกว่าทันแต่แต่แค่ไม่ได้ใช้
ฉันไม่มี ฉันไม่ได้จ่าย อีกจุดหนึ่งพังงาสวยมากขอจบด้วยคำนี้ว่าพังงาสวยมาก location หลักคือพังงากับกรุงเทพแต่หลักๆคือพังงา
อ๋อ อืม อ๋อเหรอ
เออเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะคะฉันดูฉันก็อยากจะไปเที่ยวพังงาจ้ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> เออเออ อ่าดีดีจริงๆได้ชาชาวต่างชาตินะ
อ่า
ชาติไหนมาดูแล้วจะรู้สึกว่าเออไปตามรอย
พังงาไปตามรอยแต่ว่ามันเหมาะกับหนังที่แบบว่าปีใหม่
อืม
ดูแล้วมันเป็นหนังครอบครัวนะ
อืม
เหมือนว่าเป็นครอบครัวที่แบบพิกลพิการพิกลพิการเลยแหละเฮ้ยแต่มันจบแบบ
ไม่ค่อยดีเออ
จุดพลุสว่างไสว
อ่า
สวยมีความสุข
ก็ต้องดูให้จบครบทั้งสี่ทั้งแปดตอน
อ่ะ แปดใช่ใช่ใช่เพราะ
ถึงจะสุดท้ายเลยก็คือเป็น
ถูกถูกเพราะแต่ละตอนแต่ละตอนเราจะรู้ความลับของแต่ละคน
แล้วไปสุดท้ายตอนแปดตอนที่แปด
ตอนจบใช่
อ่า
คือความลับแต่ละคนก็ไม่เบาหรอกหนักหนา
อ่า
เออหนักหนาอยู่
อ่ะ
อ่ะฝากไว้ค่ะ
จบท้ายปีนะด้วย
อ๋อบอกบอกเวลาใหม่ด้วย
อ๋อเป็นวันพบกับเราได้อีกเป็นวันเสาร์ช่วงห้าโมงเย็นถ้าจำไม่ผิด
วัน เออ เออใช่ครั้งหน้าเลย
นะ อ่ะปีเขาเรียกอะไรเดือนใหม่เดือนตั้งแต่เดือนมกรา
อ่า อ่าเดือนมกราอืม
อ่ะยังไงก็ลาไปแล้วสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านนะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะแฮป
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
อืม Happy New Year ค่ะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย